ฮึฮึฮึดูอาวุธใหม่นะเปล่าแดงมาเลยแดงมาแล้วไอ้ ทิมหัวใจหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว โอเคครับผู้ชมที่เกมเราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 นะครับในเรื่องของง่อก๊กครับเส้นทางที่แตกต่างออกไปนะครับมา อยู่ด่านนี้ใช่ไหมใช่แหละโอเค
蒙古たちの武勇は
ความแข็งแกร่งของพยัคฆ์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
寿春に集った義軍を圧倒した。
สำหรับกองทัพบุ๋ย
これにより
ที่โชฉุน
曹魏は揚州から完全に駆逐される。
แล้วก็ทำให้วุนก๊กถูกไล่ออกไปจากแคว้นหยางโดยสิ้นเชิง
さらに寿春の先に広がるのは
นอกเหนือจากโชฉุนแล้วยังมีดินแดนที่กว้างใหญ่อย่างผิงหยวนอีก
揚州の平原。古来その地を制する者が天下を制すると言われた
ในสมัยก่อนว่ากันว่าใครที่ควบคุมพื้นที่แถบนั้น
中原である。
ในที่สุดจะได้ปกครองแผ่นดิน
この平野を駆け進み、
ซุนกวนพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโจโฉเพื่อยึดที่ราบ
曹操と雌雄を決する時は近い。孫呉は
กองทัพง่อก๊กรวมตัวกันผู้ปกครองหนุ่มของเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้
若き当主孫権を中心に結束し、意気を高めていた。しかし
แต่ว่าหลายเดือนหลังจาก
揚州平定から数ヶ月の後、
แคว้นหยางสงบลงลมร้ายก็พัดผ่านมาเอาแยะ
西から嵐が巻き起こる。盟友劉備の軍が突如東進、
กองทัพเล่าปี่ซึ่งเป็นพันธมิตรเดินทัพมายังทิศบุรพาเป้าหมายของเขาคือดินแดน
孫権領する江夏へと迫ったのである。
ฮูหันของ
明らかなる敵意と不確かなる動機。
ซุนกวน ถึงแม้เจตนาจะชัดเจนแต่แรงจูงใจนั้นไม่
そこにある真実を確かめる間もないまま、
ถึงจะยังไม่ทราบสถานการณ์ที่ชัดเจนง่อก๊กจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเตรียมการป้องกัน
孫呉は防衛の陣を敷く。陸遜、
ลกซุน
関東、
ฮันตงฮุยกายปูฮูหยินเตรียมพร้อมค้นหาสาเหตุของความวุ่นวายนี้
郊外、連心、乱世の虚実に立ち向かう。
เล่นฮันตงแล้วกัน อาวุธนะครับระดับเทพ ผมว่านี่อ้าวเดี๋ยวธาตุ ทำไมธาตุเหมือนกันเดะเลยล่ะ เอ่อเป็นอาวุธเดียว ดี แอล ซี นะครับ ธาตุมันเหมือนกันวะผมไปเปลี่ยนธาตุก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง มาไปเปลี่ยนธาตุมันละอาวุธเป็น สามสีและมีน้ำเงินเอ่อมีธาตุอ่าโอเคเล่น สีแดงแล้วกัน เป็นอาวุธใหม่นะครับที่ผมไปซื้อ ดี แอล ซี มานะครับ แล้วก็ skill ใส่เรียบร้อยลุยเลย
俺が関義公だ。忘れないでくれな。
อืม เอาโอเคไม่มีคัสโซอีครับถุยคัสซีนเหรอ
果たして。いや、
อืม
しかしこれは。
เราควรจะไม่สิแต่ว่านี่มัน
なあ。
แน่
なあ、陸遜。
แน่ลกซุน
いや、取り込み中なのはわかるんだがな。
ข้าพเจ้ากำลัง กลุ้มใจอะไรบางอย่างนะ
あ、関東、
เออ ท่านฮันตง
すみません。
ขออภัยด้วย
えーと、
หรือว่ามีอะไรงั้นเหรอ
何でしょうか。
その、
เจ้าเนี่ย
蜀の動きにおかしなところがあるんだろう？
ว่ามันแปลกๆไหม เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของจ๊กก๊กเนี่ย
はい。
この騒ぎ、
ขอรับดูเหมือน
どう考えても蜀に利はありません。
จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยหากว่ามาสู้กับเราตอนนี้
孫呉は慶州で譲歩し、合肥も攻めました。
ง่อก๊ก จะยอมตัดใจกับแคว้นฉิงไปแล้ว
言ってしまえば蜀に都合がいい存在です。
แล้วก็เข้าโจมตีเหอเฟยการกระทำของเราน่าจะเป็นประโยชน์ต่อจกก๊กนะ
お前結構。いや、
นี่เจ้าคิดมากไปอืม
まあいいか。
ลืมไปเถอะ
それらは皆、漢中攻略を考えてのことです。
เอ่อพวกเขามีสิ่งสำคัญมากกว่าที่ต้องมากังวลนะ
そのために、
พวกเขาควรจะคิดถึง
それ以外を盤石にしたかった。
การโจมตีฮันจงนะ
ならば、孫呉と事を構えるはずがない。
เอ่อพวกเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องมาสู้กับง่อก๊กเลย
このような騒ぎは
สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ย
無意味なのです。
มันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่
なるほどな。
อย่างนี้นี่เอง
どうする？
แล้ว
当人たちに聞いてみるか。
เราจะทำเช่นไรล่ะ เราควรจะไปคุยกับเขาไหม
はい。向こうが応じれば
ขอรับ
ではありません。
ถ้าหากเขายินดีที่จะคุยกับเรานะ
なんとか対話を試みましょう。
เราก็น่าจะรู้อะไรบ้าง งั้นก็เริ่มกันเลย
この騒ぎの真意を問いただします。
อาวุธเป็นขวานมั้ง
即本陣へ向かいましょう。
ขวานเหมือน ขวานขวานแหละขวานด้ามยาว
何を考えておるやら。
โอ้ยอี อีอีอีอ
次第によってはただではおかんぞ。あれこれ考えるのは
ี ไปเว้ย
奥さんに任せた。
มาถึงก็สู้บอสเลยอ่ะได้
これは対話のための道さ。
อ่าดูเหมือนเขาจะเข้าใจผิดกันครับเออเออเออเราไปแก้ความเข้าใจผิดกัน หลบไป หลบไปหลบไปหลบไป ย่า รอด้วย
策を披露するまでもない。
อืม
一気にケリをつけよ。
เฮ้ยมาเด้เอาคุณหยุดทำไมเนี่ยเออเออเออฟาดอับจุดโถเอ้ยกำลังจะฟาดม้าพยศอีก แต่อย่ามาขวางก็จะได้ไปเล่า เออเออเออนำแล้วนำแล้วนำแล้วขอเปิดก่อนแล้วกันนะ ตรงนั้นมันใครวะ หืมหืมไอ้สองคนนั้น เฮ้อ
すぐに終わりにしてやるぜ。
หนวกหูน่ะ เออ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  อืมมา อืมมีคนบุกเข้าไปในป้อมเราแล้วไม่เป็นไรเราฆ่าโอ้กวนอูเตียวหุย สองพี่น้องนี่แหละได้
やがったな、裏切り者ども。
มาแล้วงั้นเหรอไอ้คนทรยศโอ้ยโอ้ยโอ้ย
抜け抜けと姿を見せられたもんだ。こたびも
หนวกหูน่ะเอาแคว้นจิงขึ้นมา เออ เออเออ
感化しうるものではござらん。
เอ อ เออคำรามเออเออเออ
これでは対話になりませんね。
เอออ่า
では
กัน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 
力ずくで冷静になってもらいましょう。
กันได้ได้ไม่เข้าใจก็ต้องบังคับกันด้วยกำลังเลยล่ะเว้ยเรียบร้อยเตียวหุย
取ったぞ。
ต่อไปกวนอูว่าไงนะพี่ว่าไงนะพี่
やるではないか。
ฮึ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 ดูอาวุธใหม่หน่อยเปล่าแดงมาเลยแดงมาแล้วไอ้ ทิมหัวใจหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว อันตีโหด ยังตายเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเวลเท่าไหร่ เออ เออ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 ทำอะไรแล้วเอา อืม
すいません。
ขออภัยด้วย
少し落ち着いていただけますか。
ช่วยฟังที่เราพูดก่อนได้ไหม
こちらには全く事情が飲み込めないのです。
ข้าไม่แน่ใจว่ามันควรจะเป็นเช่นนี้นะ เฮ้อ
どこまでしらばっくれる気だ。
ยังจะทำแซงเป็นไม่รู้อีกเหรอ
姉上が孫呉に帰っ
ภรรยาของพี่ใหญ่มาที่ง่อก๊ก
兄者を裏切り、
นางหักหลังพี่ใหญ่ของเรา
我らと戦うために。
วางแผนที่จะทำสงคราม
姫様が
ท่านหญิงน่ะเหรอ
まさかそんなことは。
ไม่จริงหรอกเรื่องแบบนั้นน่ะ
うちの軍師の手紙にあったんだよ。
ก็มันเขียนอยู่ในจดหมายของกุนซือเราเนี่ย
だから先手を打てってな。
เราเองก็เลยเริ่มโจมตีก่อน
諸葛亮先生が。
จากของเบ้งงั้นเหรอ
いえ、
ไม่หรอก
ありえませんね。
มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
関羽殿、
กวนอูเตียวหุย
張飛、やはりこれは何者かの策です。
ข้าเกรงว่าเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
バカな。
บ้านะ
ならば一体。
แล้วมันเป็นใครกันล่ะ
敵襲
ศัตรู
敵襲です。
ศัตรูบุกครับ เออ รายงานครับ ศัตรูบุก เฮ้ย
敵だ。
มันอยู่ไหนกันเรา
両方のです。
คงจะทั้งคู่เลยงั้นสินะ มาแล้ว นำหน้ามาเลยนะเจ๊ ย่อมได้
皆さんお揃いに。手紙を信じてくれたようで嬉しい。
มามาไม่ต้องแล้ว จะถึงอยู่แล้ว เรียกปุ๊บไม่เคยมาปั๊บ ไม่เคย ไม่เคย อะไรปะเตะ เตะ สะกิดมันก็ได้แค่สะกิดเท่านั้นล่ะ เย้ ยังไม่ตาย เออ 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 เอ้ย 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 โอเค
手を組んで
ไปเว้ย
ぶちのめそうや。
มาอยู่ไหน ฮัลโหล เอา เอา <laughs> วิ่งไปก็วิ่งมาได้แหละ เราวิ่งไปอีกทางมันก็ไปอีกทางครับ
やれやれ。
ไม่ไหว ไม่ไหว ฮะ
しかしあの技能、
โอเค เราได้
ずるい手を使いよる。
กองทัพ อ่า ชื่ออะไรนะ
誤解が解けて何や。
เอ่อจกก๊กนะครับ ได้มาแล้วนะครับ มาอยู่ภายใต้การปกครองของเรา
こっからは
ไม่ใช่ เอ่อ หมายถึงเป็นพวกเดียวกันกับเราอ่ะ ก็คือแก้เข้าถุยความเข้าใจผิดเรียบร้อยนะครับ
こんなところかしら。
ตอนนี้ผมต้องไปจัดการกับ เอ่อ ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ
状況はすっかり出来上がったわ。
ตรงไอ้เนี่ย แถวเนี้ย แต่มันจะออกมารอสักพักหนึ่ง จริงๆไปหามันเลยก็ได้แต่รอให้มันเดินออกมาดีกว่า เพราะยังไงจะไม่ได้ก็เดินออกมาอยู่ดี
状況とは。
เออ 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 นี่ไงมาละ ไอ้ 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 โอ้ย อี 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 อ่ะ เออ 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 เด่นเด้ โอ้ย เออ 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 เออ
状況とはこれが狙いでしたか。
ไม่ทันหรอกว่าดักรออยู่แล้ว เออ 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 โอ้โห แรงจัด อาวุธ อืม อย่า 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 อ้าว บอสไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างหลัง เออ อย่า เรียบร้อย
私たちは本陣へ急ぎましょう。
จบ นี่ แย่ โอเค ไปต่อ
これで当面。
の危機は免れたようですね。
อือฮึ นั่นไงมาแล้ว
策とは二重三重に巡らせるもの。
แฮหัวตุนเออเออเออ ไม่ใช่แฮหัวตุนแฮหัวตุ้นอ่า
俺が中央を立ち会ってくれるわ。
มา บอดพี่บอด
孫を騒がす者は
เออเออเออบอดแฮหัว
それがしが許さん。
ฉายาเขานะฉายา
岩となり
ที่มึงว่ามันไม่โดน
義の激流をせき止め。
อืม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  ฟาดจบไหมมาเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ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 โอ้โหตีไม่พักเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
おう、目立つときに来たな。
โอ้โหเขาทูเออคุณนึกชื่อมึงนานมาก
それはいい。
อ่าอ่า
もう急ぐぞ。なんと
โอ้ยอะไรนักหนาวะ
中央の高台を取るか。
ฮึ ฮือฮือฮือ ฮือกูเก็บด้วยแป๊บเออเออโอ้ย เออสมอะไรมันตายไปก่อนแล้วอ่ะ
呉の軍師は
ถ้าพูดตอนนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้วเฟ้ย เออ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 จบ
率いる援軍が接近中。
โอเค ถ้าเราทำมาถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะได้อาวุธหกดาวหรือห้าดาวเนี่ยของตัวฮันตงเนี่ยครับผมจำไม่ได้ละ เราอย่าลืมไปเก็บนะมันจะขึ้นสีเขียวอ่ะ
うん、
โอเค
こら一帯は守りきれたか。
ไป ไล่ฆ่ามันให้หมด
これで義への侵攻も順調にことが運
ทำตามผมก็แล้วกัน เออเออโอ้ย อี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 เผื่อใครยังไม่มีอาวุธนะเผื่อใครไม่รู้ว่าเก็บตรงไหน ก็เล่นตามด่าน นี้ไปหยุดหยุดกกก็แล้วแต่แล้วกันนะเออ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 แต่ที่สำคัญนะก็อย่าลืมเปิดซับกันนะครับ เออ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 เอ๋ มึงจะกันไปถึงไหนเรา เออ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  เออ เดี๋ยวบอกนะว่าอาวุธอยู่ตรงไหนอะ ชี้ให้ดูอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวพาไปดู
よし、こっからは攻めの戦だ。
ลงแป๊บ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นบอกว่าใจเย็นๆไง
待って目立つ。
อือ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 ฟังไม่รู้เรื่องเหรอมึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ หืมหืม เอ็งยังไงฮะ
孫権が自ら来るの。
เอ็งยังไงฮะ เอ็งก็ซ่า อืออืออือเจอดาบใหญ่จอมกันอีกแล้วเออออกมาเออ
私がもらってあげる。
今こそ
เออ
私たちの武勇を示す。
เออ เออเอาว่ะถึงด้วยเหรอ เออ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 โอ้ยอีอีอี เออจบแล้วไปเว้ย
一泡吹かせなきゃ収まらねえぜ。
อืมเก็บเก็บเรียบร้อย เก็บมาโอ้โอ้กระตุก
関係の軍、まっとうなる武で打ち砕こうぞ。
เลือดน้อยจัด ขอเลือดหน่อยโอ้ยซาลาเปา
私も
ว่าไง เบ้งเบ้งเฮกอ่ะ เอ้ยไม่โดน เออ
飛行らの真。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า อะไรวะเนี่ยเยอะจึงเบย เออ ฟาด ยังไม่หนำใจเอาอีกที เออ ฟาด ไปกัน เลือดยังไม่มีเหมือนเดิม เนี่ยครับ อาวุธจะอยู่ใน นี้นะครับเดี๋ยวซ้ายไปครับ
お見事です。
นี่ครับมันจะอยู่แถวนี้ครับในนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครทำ quest สำเร็จอะนะ จัดการกับไอ้นี่ชื่ออะไรนะเอ่อแฮหัวแฮหัวตุ้นอ่ะ จัดการให้ไวที่สุด เออเออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นโอ้โห เออ โหดจังวะ อย่าอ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 ่า โอ้โหเยอะจัด เออเออโอ้ยอีอีโอ้ยเออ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 ที่ชะงักได้นี่เพราะธนูล้วนๆมาเว้ยเขียวแล้วเอา ตรงนี้มันมีคนหนึ่งไม่ใช่หรอวะ นี่ก็เอาตีไม่เดิน อืมไอ้ข้างบนนั้นอย่าเพิ่งยิงลงมานะ เอาละมันไปเปิดเครื่องแล้ว นั่นไง อือ อยู่ที่ต่างระดับยิงกูยังจะโดนอีกเหรอ เออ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  โอ้จะไม่ยอมให้โดนยิงฟรีหรอกเว้ย เออไปเว้ยไปเติบบ้านนะ มึงมึงมึง มึงอยู่ข้างบนจะไม่ได้ ยิงข้างล่างไปนะ เอาขึ้นไปแล้วจะหันกลับมายิงกูนะ เอาแล้วเองยังไงอ่ะพี่เออเออเออไปไหนแล้วอ๋อยังจะโดนอีกโอ้ย เอออ่า เออเออเออโอ้ยรำคาญ เออ เออโอ้โหเก่งจริงพ่อคุณ เออ ก็ยังไม่โดนอีกอะไม่รู้มันจะกันอะไรนักหนา เออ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 กูจะไม่ทนกูจะไม่ทนเออ มึงมึงมึงจะคุมอะไรนักหนาฮะสั่งให้ยิงจากกูเนี่ยฮึฮึกองทัพอยู่ข้างล่างเว้ยกูคนเดียวมันไม่มีความหมายหรอกนะ นี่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  นี่พังได้ไหมเนี่ยแหม ยิงอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
鮮やかなお手並みですね。お見事です。
ออกมา โอเค เฮ้ยไปกัน เลือดแดง มันโหด ขนาดอาวุธตัวนี้มีอาวุธตั้งห้าดาวหกดาว ยังสู้ไม่ได้ว่าไงล่ะกวนโอ ไม่คิดจะไปต่อแล้วหรือไง ยังได้มันหนึ่งนิดเดียวเองเว้ยอาวุธเอ้ยเลือด ใช่ เสียงอะไรโอ้ยตกใจหมด นั่นใครอ่ะ โกนหินเหรอ มากับเตียวเปาใช่ไหม
おめえもやるじゃねえか。
ไม่เห็นมีใครเลย
あのタチの悪いやつをぶっ
เอองั้นลุยกันเลย อ่ะเออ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  ไม่โดนเออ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  เออเออมามึงกันใช่ไหมได้มึงกันไม่ให้อยู่นะมึงกันให้ได้ตลอดก็แล้วกันมากูจะตีมึงอยู่อย่างเงี้ยอือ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 กูไม่อ้อมหลังด้วย อ้าวโดนทหารฟาดสองที <laughs> กาแตกกันเลยทีเดียว อาวุธทหารทำไมมันโหดจังวะ
お見事
โอมิโกโต
くれますな。
ยอดเยี่ยมมาก มา ฮึ
楽にしてあげる。
ฮ่าเจอหมัดวัน ขันหน่อยอ่ะแรงอยู่เออโอ้ยจ้ะเออเออเออโอ้โอ้โอ้โหธนู มึงเย้ยอืออืออือเอ้ย ย่า ไหนวะโอ้ยอือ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 เออโอ้ติหลบเร็ว เฮ้อ มาเคหัวทิ้งมานี่ไอ้ โยนยังไม่จบตบหัวอ้าว เถยให้มันจบคอมโบก่อนก็ไม่ได้ ท่านพี่
おお、将校。
ไง สร้างเสียง
すまない、孫権殿。
ขออภัยด้วยท่านซุนกวน
諸葛亮から敵の策を知らされ、
ข้าทราบถึงแผนการของศัตรูแล้ว
兄弟たちを止めるべく
และพยายามจะหยุดยั้งน้องร่วมสาบานของข้าไว้
急ぎ来たのだが。
และไม่เห็นจะหยุดได้เลย
それで自ら出向いたと。
ข้าเนี่ยชื่นชมนะที่ท่านมาด้วยตัวเอง
いや、
ไม่สิ
そこが劉玄徳たるゆえんか。
นี่สิถึงก็เป็นถึงจะเป็นท่าน
孫権殿、
ท่านซุนกวน
このような騒ぎの後でぶしつけだが、
ถึงแม้นี่จะไม่ใช่เวลาเช่นนั้นแต่พอจะเป็นไปได้ไหม
今後も我らの盟結び続けてくれぬか。
ที่จะรักษาพันธมิตรของเราให้แน่นแคว้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ああ、そうできればありがたい。
อืม ก็ฟังดูเป็นความคิดที่ดีนะ
離間を図るということは、
แผนการแยก
それが脅威ということ。
พวกเราพิสูจน์ได้เห็นถึงอันตรายแล้ว
より一層の連携がならば、
หากว่าเราร่วมมือกันมากขึ้น
魏にとって重圧となるでしょうね。
เราก็จะกดดันวุยก๊กได้มากเลย
だの。
นั่นสิ
今までは力を借りてばかりだ。
ทั้งหมดที่เราทำจนถึงตอนนี้ใช้เวลาไปมาก
これからは我らが
จากนี้ไป
孫呉の戦に協力させてほしい。
เราอยากจะช่วยเหลือให้มากขึ้น
はい。
ขอรับ ฮันตงไม่พูดไม่จาเลย
どうなさいました、姫様。
มีอะไรเหรอคะท่านหญิง
こうやってみんな笑って乱世を超えていけたらいいなって。
ข้าคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันกับทุกคนแบบนี้ตลอดไปก็คงจะดีน่ะ
そうですね。
นั่นสินะ จบแล้ว โอเค งั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันอย่างชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย เอาเว้ย ด่านต่อไปหญิงล้วน